มาตอบคำถามนะฮะนานๆมีคนถามมาแบบนี้ทีคุณจอมารินะครับรับหกสิบปีดีแล้วได้ทำงานต่ออีกห้าปีนะฮะก็คุณทำงานอยู่ห้าอีกห้าปีคุณก็ไปรับหกสิบปีก็ดีแล้วไม่ได้ว่าอะไรนะครับใครว่าคุณเหรอครับที่คุณไปรับหกสิบปี นะครับคุณได้บำเหน็จเพิ่มยินดีด้วยนะฮะอู้คุณทำงานมาตั้งนานทำไมถึงได้เป็นบำเหน็จเนาะมันควรจะเป็นได้บำนาญสิจ้านะ กว่าคนที่รับอายุห้าสิบห้าได้รับเพิ่มนะคนที่อายุห้าสิบห้าจะรีบนะฮะ ต่อเต่าสระอายอยักษ์ <laughs> หรือไงเออคุณนี่พิมพ์ประหลาดเนาะคุณอิจฉาคนที่รับห้าสิบห้าปีหรอครับเนาะพี่หมอไม่แน่ใจนะ เออแล้วคุณคิดไหมว่าคนที่อายุห้าสิบห้าแล้วไม่ได้ทำงานแบบคุณล่ะครับ คุณอิจฉาเขาหรือคุณไม่เห็นใจเขาเหรอนะครับ นะฮะบอกว่าคนที่ตอสระอายอยักษ์ กลัวจะไม่ได้เงินใช้กลัวจะไม่ได้ใช้เงินอ่ะงั้นคุณก็ทำงานของคุณไปนะคุณไม่ทำไปถึงหกสิบห้าเลยล่ะนะคุณจะได้แบบว่าได้เงินเยอะๆขึ้นกว่านี้อีกนะคุณจอ มะลินะ พี่หมอว่านะว่าเอ่อการรับห้าสิบห้าปีเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะเพราะนะคนที่ทำงานอยู่เนาะคุณก็ เอ่อไม่ได้ถูกบังคับให้ไปรับที่ห้าสิบห้านะเพียงแต่คุณอิจฉาริษยา คนที่รับห้าสิบห้าหรือเปล่า นะหรือยังไงฮะถึงเม้นแบบนี้เนาะพี่หมอไม่เข้าใจนะเพราะงั้นเนี่ยหลักการของการรับห้าสิบห้าปีเนี่ยดีอยู่แล้วเพราะนะคนที่ถูกเอ่อ มีลักษณะงานที่ทำในอายุ ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบไม่ได้นะจะให้เขาอยู่กับบ้านเฉยๆหรอครับเนาะส่วนที่คนทำงานได้นะกฎหมายก็ไม่จำเป็นจะต้องเลื่อนออกไปเพราะว่าคนส่วนใหญ่ในประเทศไทยพี่หมอเชื่อว่า กฎหมายเนาะ เอ่อให้โอกาสคนทำงานถึงอายุหกสิบอยู่แล้วนะเมื่อคุณทำงานคุณก็เลยยังไม่ได้ไปรับนะมีแต่ควรจะแก้กฎหมายดีไหมฮะว่าคนที่อายุห้าสิบห้าแล้วเนาะสามารถเลือกที่จะรับบำนาญไปด้วยนะ เอ่อทำงานไปด้วยนะส่งประกันสังคมประเภทที่รับบำนาญไปด้วยได้คุ้มครองประเภทอื่นๆไปด้วยดีไหมครับเนาะเรามาช่วยกันเรียกร้องแบบนี้ดีไหมครับดีกว่าจะเม้นบอกว่าคนที่นะ เอ่อจะไปรับห้าสิบห้านะ จะรีบต่อสระอายอแบบนี้พี่หมอว่าไม่ถูกเนาะ คุณอย่าอิจฉาเขาเลยเนาะทำใจร่มๆกลางๆเป็นไหมครับคุณจอมะลิ นะ